ปาก
สวัสดีค่ะวารีสายน้ำชาแนลนะคะ
ฝ่ายจำเลยก็นำพยานหลายปากแต่ละประเด็น
วันนี้มาฟังคำแถลงการของ
แต่ละ ข้อเท็จจริงแต่ละข้อกฎหมาย
ทนาย
ที่เราพยายามจะใช้หักล้างพยานโจทก์
คดี น้องชมพู่นะคะ เกี่ยวกับการ
การดำเนินคดี
สืบพยาน
จึงใช้เวลา
ทั้งของฝ่ายโจทก์และจำเลย
มานานเป็นปีๆ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
สำหรับวันนี้เป็นพยานปากสุดท้าย ในเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็นิสัยของเด็กคำว่าเด็กก็คือเด็กอายุตั้งแต่ทารกหกขวบเจ็ดขวบ เป็นการมาแถลงข้อเท็จจริงให้เห็นว่าสิ่งใดๆที่เด็กอายุสามขวบจะทำได้ในภาวะปกติ และในภาวะฉุกเฉิน ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าการกระทำต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ เป็นไปทางเดียว ครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ใช้พยานหลักฐาน เกี่ยวกับทางด้าน นิติวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวช ด้าน อดีตพนักงานสอบสวน รวมทั้ง ด้านนักกฎหมาย ที่เกี่ยวกับ กรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรในปีพศ ที่เกิดเหตุ ซึ่งมีท่านศิระเจนจาคะเป็นประธานกรรมาธิการ เป็นการเอาพยานทุกจุดทุกมุม รวมทั้ง ภาพถ่าย สถานที่ ตั้งแต่จุดที่น้อง ออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพ เป็นภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ข้อเท็จจริงครบทุกด้านครบองค์ประกอบ
ขอบคุณ เครดิตสาวปานกกอกนะคะ
ทุก ทุกส่วน
ดูจากคลิปของสาวปานกกอกค่ะ
ให้เต็มในสำนวน ในการต่อสู้คดีของฝ่ายจำเลยเราตั้ง อยู่สองประเด็น ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริง ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย คำให้การของจำเลยทั้งสองในด้านข้อเท็จจริง ก็พยายามจะให้เห็นว่าการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินั้น ไม่มีการประทุษร้าย แม้จะตายผิดธรรมชาติ ก็ไม่มีผู้กระทำให้ตาย ส่วนข้อกฎหมายนั้น เราก็ต่อสู้ในเรื่องกระบวนการสอบสวน ที่ชอบด้วยกฎหมาย ถึงจะมีอำนาจฟ้องจำเลยที่สองได้รวมทั้งจำเลยที่หนึ่งด้วย ครับ ทั้งหมดทั้งมวล การดำเนินกระบวนพิจารณาคดีของศาล จึงใช้เวลาพอสมควร วันนี้เป็นวันสุดท้าย เราเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลเดินเผชิญสืบเมื่อเราเข้ามาคดีรับผิดชอบคดีตั้งแต่แรก การสืบพยานการนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนหลายๆอย่าง ก็ทำให้ศาลมีข้อเท็จจริง เห็นสภาพพอจะเข้าใจสภาพโดยรวมของจุด ที่น้องเดินออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพน้องสมบูรณ์แล้ว ท่านจึงงดการเดินเผชิญสืบ และ ศาลจึงได้ นัดฟังคำพิพากษา วันที่สามสิบเดือนตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา เนื่องจากว่าการ การนัดฟังพิพากษาทำไมนัดเป็นนานหลายเดือนก็ตามประมวลกฎหมายท่านต้อง ส่งให้ผู้บังคับบัญชาตรวจตามระบบตามระเบียบรวมทั้งข้อเท็จจริง เอกสารพยานหลักฐานในสำนวนคดีนี้ มีจำนวนมาก ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการต่อสู้ของเราทั้งข้อกฎหมายทั้งข้อเท็จจริงที่กล่าวมา เราก็ขออนุญาตศาลแถลงการปิดคดี โดยเราจะทำเป็นหนังสือนักกฎหมายทั้งหมดที่จะทำเป็นหนังสือ ในในนามของจำเลยทั้งสอง คือนายชัยพลวิภาและนางสุพรหลาโพ ขออนุญาตท่านไว้สามสิบวันตั้งแต่วันนี้ คณะทนายความธรรมรังสี ก็จะไปประชุม ไปพิเคราะห์พยานหลักฐาน ในสำนวนที่ได้นำเสนอศาลไป แล้วก็ แถลงการปิดคดีเป็นหนังสือภายในสามสิบวัน เราก็ถือว่าในบรรดาในการต่อสู้เราได้กระทำกระบวนการตามกฎหมายทุกขั้นตอนสมบูรณ์แล้ว ครับ โอกาสนี้เชิญท่านทนายสุการ
ก็คืออย่างที่ท่านทนายสุรชัยแถลงแล้วนะครับว่า กระบวนการสืบพยานจำเลย ซึ่งเราได้สืบพยานจำเลย ต่อสู้ทุกประเด็นทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครบถ้วนโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกแง่ทุกมุมที่เป็นประเด็นในคดีไว้ แล้วก็ศาลก็น่า ท่านก็นัดสืบนัดนัดสืบเรียบร้อยแล้วจบวันแล้วครบถ้วนวันนี้นะครับคือจบทุกปากวันนี้พยานจำเลยสืบมา ด้วยเหตุว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานจำนวนมากนะใช้เวลาสืบพยานโจทก์นานและก็สืบพยานจำเลยนานพอสมควรนะครับ ส่วนจำเลยก็ สืบพยานจบครบถ้วนตามกำหนดนัดของศาลเสร็จสิ้นวันนี้นะครับแต่คดีนี้นะคดีนี้ ในรายละเอียดของคดีเนี่ยนะ ทาง ทีมทนายธรรมรังสีก็แถลงมาตลอดว่าไม่อาจเปิดเผยได้ข้อเท็จจริงในคดีว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่อย่างไรก็ตามขอขอบคุณทุกกำลังใจ นะฮะทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานกฎหมายธรรมรังสีครับ คดีนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษา สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหก เวลา สิบโมงเช้าครับ ประมาณนี้นะแถลงได้ประมาณนี้ครับ
เชิญลุงพลครับ
ครับ ส่วนลุงพลเองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจทีมงานทนายสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับในการสืบพยานนะครับฝ่ายจำเลย ก็ครบถ้วน ทุกประการนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ได้ทำจะต้องทำ แถลงปิดคดีภายใน สามสิบ วันตามกำหนด ที่ได้นัดกับทางศาลไว้นะครับ ลุงพลก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการดูแลนะครับ ทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับ ขอบพระคุณครับ
นะฮะ
เหมือนเหมือนลุงค่ะก็คือขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ท่านขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะ ที่
อ่าอีพีนี้จบ
ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้
ไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวมี
คนคอยสนับสนุนทุกอย่างว่าจะเป็นทั้ง
อี พี สองต่อนะคะ
ทุกอย่าง